สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 พบกับครูพึ่งเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการพัฒนาความรู้สึกเชิงจำนวน เกี่ยวกับการหารกันนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะลูก และเปิดไปที่หน้า 33 ค่ะ 6.8 นะคะ การพัฒนาความรู้สึกเชิงจำนวนเกี่ยวกับการหาร ความรู้สึกเชิงจำนวนคืออะไร ก็คืออะไรลูก มากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับนั่นเองนะคะ ที่เราเคยได้เรียนมาแล้ว คราวนี้เกี่ยวกับการหารนะคะ จะเกี่ยวยังไง เด็กๆดูตามครูพึ่งนะคะ ลูกดูตามไป เราจะเรียงลำดับนะคะ ของผลการหารจากน้อยไปมากนะคะ เราจะใช้ความรู้สึกเชิงจำนวนนะคะ โดยใช้ผลการหารในการตัดสินใจนะคะ อันนี้ครูพึ่งให้เราเรียงผลการหารนะคะ จากมากไปน้อยนั่นเองก่อนที่เราจะเรียงได้นะคะลูก เราต้องทำยังไงก่อนคะ ต้องหาผลหารออกมาก่อนใช่ไหมลูก หาผลหารออกมาก่อน อันแรกลูก 12 หาร 1 12 หาร 1 เท่ากับเท่าไรคะ คิดยังไงง่ายๆ 1 คูณอะไรได้ 12นะคะ ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร ครูเพิ่งเขียนตรงนี้นะ 1 คูณอะไรได้เท่ากับ 12 แบบนี้นะคะ ลูกเด็กๆก็ท่องเลยลูก 1 คูณอะไรได้ 12 คะ 1 คูณ 1 เป็น 1 1 คูณ 2 เป็น 2 1 คูณ 3 เป็น 3 1 คูณ 4 เป็น 4 1 คูณ 5 เป็น 5 เพราะฉะนั้น 1 คูณอะไรได้ 12 ลูก 1 คูณ 12 นั่นเองนะคะ 1 คูณ 12 1 คูณ 12 เท่ากับ 12 ดังนั้น 12 หารด้วย 1 ก็เท่ากับอะไรลูก เท่ากับ 12 นั่นเอง12 ผลหารข้อแรกนะคะ ต่อมาอันที่2ค่ะ 12 หาร 2 เท่ากับเท่าไรเหมือนเดิมค่ะ เราก็ใช้อะไรความสัมพันธ์ของการคูณและการหารในการหาผลหาร ใช่ไหมคะ 2 คูณอะไร ได้เท่ากับ 12เด็กๆก็ท่องสูตรคูณแม่ 2 เลยค่ะ2คูณ1เป็น 2 2คูณ2เป็น 4 2คูณ3เป็น 6 2คูณ4เป็น 8 2คูณ5เป็น 10 2คูณ6เป็น 12ดังนั้น 12 หารด้วย 2 ก็เท่ากับเท่าไหร่ลูก 6เท่ากับ 6 นั่นเอง 6 นะคะ ต่อมา 12 หาร 3 เท่ากับเท่าไร เหมือนเดิมค่ะ 12 หาร 3 ก็คืออะไรลูก 3 คูณอะไรได้เท่ากับ 12 3คูณ1เป็น 3 3คูณ2เป็น 6 3คูณ3เป็น 9 3คูณ4เป็น 12 ดังนั้น 12 หาร 3 ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 4 นั่นเองแบบนี้ เราจะทำการเปรียบเทียบนะคะ เราก็ต้องหาผลหารออกมาก่อนนะลูกว่าแต่ละโจทย์เนี่ยแต่ละข้อผลหารได้เท่ากับเท่าไหร่ต่อค่ะ 12 หาร 4 เท่ากับเท่าไหร่ ก็ 4 คูณจำนวนใดเท่ากับ 12 4คูณ1เป็น 4 4คูณ2เป็น 8 4คูณ3เป็น 12 นั่นเอง 12 หาร 4 ก็เท่ากับเท่าไหร่ลูก เท่ากับ 3 นะคะ เท่ากับ 3ต่อมาอันสุดท้ายลูก 12 หารด้วย 6 เท่ากับเท่าไหร่คะ 6 คูณอะไรได้ 12 ล่ะ 6 คูณ 1 เป็น 6 6 คูณ 2 เป็น 12 เพราะฉะนั้นคำตอบก็คืออะไรลูก 2 นั่นเองแบบนี้นะคะแบบนี้ คราวนี้นะคะ เราจะทำการ เรียงใช่ไหมครูเพิ่งบอกว่าให้เรียงลำดับผลหารนะคะ จากมากไปน้อย จากมากไปน้อย มากสุดก็คืออันดับ1นะคะ มีอยู่5ข้อใช่ไหมน้อยสุดก็คืออันดับ5ผลหารมากที่สุดคืออันไหนลูกก็คือ12ใช่ไหมคะอันดับที่1อยู่ตรงนี้อันดับต่อมาค่ะ มากรองลงมาลูกก็คือ6ใช่ไหมคะอันดับ2อันดับต่อมา4ใช่ไหมคะเป็นอันดับที่3ต่อมาก็คืออะไรลูก3ใช่ไหมลูกเป็นอันดับที่4และอันดับสุดท้ายน้อยที่สุดก็คือ2อันดับที่5เห็นไหมคะจากมาก ไป น้อย แบบนี้นะคะ แบบนี้เราต้องหาผลหารออกมาก่อน เราถึงจะทำการเปรียบเทียบได้นะคะ ต่อมาดูตามครูพึ่งนะคะ ดูตามครูพึ่งนะ เรียงลำดับผลหารจากน้อยไปมาก จากน้อยไปมาก เราก็ต้องทำไมลูก หาผลหารก่อนใช่ไหมคะ 6 หาร 3 เท่ากับเท่าไร ก็เหมือนเดิมค่ะ ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร 3 คูณจำนวนใดเท่ากับ 6 3 คูณ 1 เป็น 3 3 คูณอะไรลูก 2 เท่ากับ 6 ดังนั้น 6 หาร 3 ก็เท่ากับอะไรคะ 2 นั่นเอง ต่อมาหาผลหารอีก หาผลหารอีกนะคะ 9 หาร 3 9 หาร 3 เท่ากับเท่าไหร่ ก็คืออะไรลูก 3 คูณจำนวนใดเท่ากับ 9 ใช่ไหมคะ 3 คูณ 1 เป็น 3 3 คูณ 2 เป็น 6 3 คูณ 3 เป็น 9 คำตอบของเราก็คืออะไรลูก 9 หารด้วย 3 ก็เท่ากับ 3 นั่นเองนะคะ ต่อมา 12 หารด้วย 3 เท่ากับเท่าไหร่คะ 12 หารด้วย 3 ก็คืออะไรลูก 3 คูณกับจำนวนใดเท่ากับ 12 3 คูณ 1 เป็น 3 3 คูณ 2 เป็น 6 3 คูณ 3 เป็น 9 3 คูณ 4 เป็น 12 เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 4 แบบนี้นะคะ แบบนี้ ต่อ 15 หารด้วย 3 นะคะ 15 หารด้วย 3 ก็คือ 3 คูณจำนวนใดเท่ากับ 15 3 คูณ 1 เป็น 3 3 คูณ 2 เป็น 6 3 คูณ 3 เป็น 9 3 คูณ 4 เป็น 12 3 คูณ 5 เป็น 15 คำตอบก็คือ 5นะคะ เด็กๆหลายคนคงจะหาคำตอบหาผลหารได้คล่องแล้วใช่ไหมคะ ถ้าฝึกคิดมากๆลูกก็จะหาผลหารได้ง่ายๆมากๆเลย แบบที่ครูพึ่งทำนี่เห็นไหมคะ ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารในการหาผลหารจะง่ายที่สุด 18 หารด้วย 3 ลูกก็คืออะไร 3 คูณอะไรได้ 18 ใช่ไหมคะ 3 คูณ 1 เป็น 3 3 คูณ 2 เป็น 6 3 คูณ 3 เป็น 9 3 คูณ 4 เป็น 12 3 คูณ 5 เป็น 15 3 คูณ 6 เป็น 18 นั่นเอง ข้อสุดท้าย21 หารด้วย 3 เท่ากับเท่าไหร่คะ ก็คือ 3 คูณอะไร คูณจำนวนใดได้27ได้ 21 ใช่ไหมคะ ก็คืออะไรลูก 3 คูณ 7 นั่นเอง คราวนี้เราก็เรียงลำดับของผลหารใช่ไหมคะครูพึ่งบอกว่าให้เรียงลำดับผลหารจากน้อยไปมาก น้อยก็คือที่1นะลูก น้อยที่สุดคือที่1น้อยที่สุดคืออะไรนี่2อันดับ1อยู่นี่เอง นี่ต่อมา3อ้าวเรียงเลย4ค่ะ อันดับที่3 5เป็นอันดับที่4 6เป็นอันดับที่5ใช่ไหมคะ และ7เป็นอันดับที่6ตรงนี้คือน้อยที่สุด น้อย ไปหา มาก แบบนี้นะคะ แบบนี้เราต้องหาผลหารออกมาก่อน แล้วจึงทำการเปรียบเทียบ คราวนี้ลองดูด้านล่างสีดูตามครูพึ่งนะคะ ในช่องนี้ลูกให้เติมเครื่องหมาย มากกว่าปากกว้างๆค่ะ หรือ น้อยกว่าปากแหลมๆนะคะ ให้เติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่า เราต้องทำไมหาคำตอบหาผลหารออกมาก่อน แล้วจึงทำการเปรียบเทียบได้ใช่ไหมคะ6หารด้วย3ได้เท่ากับอะไรลูก ก็คือ3คูณอะไรได้6ใช่ไหมคะ3คูณ2นั่นเองผลหารอยู่ตรงนี้3คูณ2เป็น6ต่อมา9หารด้วย3ก็คือ3คูณอะไรได้9ใช่ไหมคะ3คูณ1เป็น3 3คูณ2เป็น6 3คูณ3เป็น9ผลหารออกมาแล้ว2กับ3ข้อนี้ก็ต้องเติมเครื่องหมายอะไรลูกน้อยกว่านะคะเติมเครื่องหมายน้อยกว่า ต่อมาดู12หารด้วย3เท่ากับอะไรก็คือ3คูณจำนวนใดได้12ใช่ไหมคะ3คูณอะไรได้12ลูก3คูณ4เป็น12 15หารด้วย3นะคะเท่ากับเท่าไร15หารด้วย3ก็คือ3คูณจำนวนใดได้15 3คูณ5เป็น15ทำการเปรียบเทียบข้อนี้เติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าคะ น้อยกว่านั่นเองน้อยกว่า ดูต่อมาอีกข้อหนึ่งลูก18หารด้วย3เท่ากับ 6 21 หารด้วย 3 เท่ากับ 7 อันนี้เติมเครื่องหมายอะไร น้อยกว่าเหมือนเดิมนะคะ เติมเครื่องหมายน้อยกว่าเหมือนเดิม เราจะเปรียบเทียบโดยหาผลหารก่อนนะคะ แล้วจึงทำการเปรียบเทียบนั่นเองนะลูกนะ ต่อมาเด็กๆเปิดหนังสือหน้า 35 ค่ะ หน้า 35 ตรงนี้ลูกคำสั่งเขาบอกเติมเครื่องหมายมากกว่าเห็นไหมคะ หรือน้อยกว่าในช่องว่างนะคะ ตัวอย่างข้อนี้ 25 หารด้วย 5 นะคะ มากกว่าหรือน้อยกว่า 45 หารด้วย 5 เราต้องทำไมลูก เราต้องทำการหาผลหารก่อนใช่ไหมคะ หาผลหารก่อน 25 หาร 5 ได้เท่าไหร่ ก็คืออะไรลูก 5 คูณจำนวนใดเท่ากับ 25 5 คูณ 1 เป็น 5 5 คูณ 2 เป็น 10 5 คูณ 3 เป็น 15 5 คูณ 4 เป็น 20 5 คูณ 5 เป็น 25 เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คืออะไรลูก 5 นะ ต่อมา 45 หารด้วย 5 นะคะ 45 หารด้วย 5 ก็คือ 5 คูณจำนวนใดเท่ากับ 45 5 คูณ 1 เป็น 5 5 คูณ 2 เป็น 10 5 คูณ 3 เป็น 15 5 คูณ 4 เป็น 20 5 คูณ 5 เป็น 25 5 คูณ 6 เป็น 30 5 คูณ 7 เป็น 35 5 คูณ 8 เป็น 40 5 คูณ 9 เป็น 45 คำตอบก็คือ 9 คราวนี้นะคะ เราก็ทำการเปรียบเทียบผลหารนี่ 5 กับ 9 นะคะ 5 กับ 9 ต้องเติมเครื่องหมายอะไรลูก ผลหารข้อนี้ เติมเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ น้อยกว่า เห็นไหมข้างล่างลูก ดังนั้น 25 หารด้วย 5 ก็คือน้อยกว่า 45 หารด้วย 5 เพราะยังไง เพราะทำไมลูก 25 หารด้วย 5 มันเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ 5 ใช่ไหมคะ 45 หารด้วย 5 มันเท่ากับ 9 5 ก็น้อยกว่า 9 ไง ใช่ไหม ดูอีกตัวอย่างหนึ่งข้างล่างลูก ข้างล่างนะคะ 48 หารด้วย 6 มากกว่าหรือน้อยกว่า 48 หารด้วย 8 เหมือนเดิมค่ะ หาผลหารออกมาก่อน 48 หารด้วย 6 เท่ากับเท่าไหร่ 6 คูณจำนวนใดเท่ากับ 48 ใช่ไหมคะ อันนี้เด็กๆไปท่องเองนะ เดี๋ยวครูเพิ่งคิดออกมาเลยจะได้เร็วนะคะ 6 คูณ 8 นั่นเองนะคะ 6 คูณ 8 เป็น 48 ข้อนี้ตอบ 8 48 หารด้วย 8 นะคะ 48 หารด้วย 8 ก็คือ 8 คูณจำนวนใดเท่ากับ 48 8คูณ6นั่นเองนะคะ8คูณ6เป็น48เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือคำตอบ6คราวนี้ก็ทำการเปรียบเทียบเด็กๆสังเกตเห็นไหมลูกว่า ตัวตั้งคือ48เหมือนกันเลย เห็นไหมคะตัวตั้งคือ48เหมือนกันเลยแต่ตัวหาร น้อย เป็น6กับ8ใช่ไหมคะ จำไว้ว่า ถ้าตัวหาร น้อย นะคะถ้าตัวหารน้อยกว่า ในอันนี้ในกรณีที่ตัวตั้งคือเลขเดียวกันนะลูกตัวตั้งคือเลขเดียวกันถ้าตัวหารน้อยกว่าผลหารจะมากกว่านะคะถ้าตัวหารมาก ผลหารจะน้อยเห็นไหมลูก ถ้า ตัวตั้งเหมือนกันนะคะเด็กๆจำไว้ว่า ตัวหารน้อยผลหารจะมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เติมเครื่องหมายอะไรลูก48หารด้วย6มากกว่าหรือเท่ากับ48หารด้วย8มากกว่านะคะมากกว่านั่นเองนะลูกนะ ดูด้านล่าง ตรงนี้ มีอยู่6ข้อ ตรงนี้นะคะ6ข้อ ข้อ1ครูเพิ่งทำข้อ1ง่ายๆดีกว่านะคะข้อ1ลูก6หารด้วย3กับ6หารด้วย2อันนี้เติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่า ครูเพิ่งบอกว่าไงตัวตั้งเหมือนกันตัวตั้งเหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้า ตัวหารมากแปลว่า ถ้าตัวหารมากกว่าแปลว่าผลหารจะน้อยกว่าเห็นไหมคะ ข้อนี้ลองเติมก่อนนะ ลองเติมเครื่องหมาย น้อยกว่า คราวนี้หาคำตอบซิว่ามันตรงไหม ครูเพิ่งเติมเครื่องหมายน้อยกว่าไปนะคะลองหาคำตอบ6หาร3เท่ากับอะไรลูก2 6หาร2ล่ะก็เท่ากับ3เครื่องหมายน้อยกว่าก็คือถูกต้องนะคะถูกต้อง ข้ออื่น ทำเองนะคะข้ออื่นทำเอง1ข้อ2 3 4 5 6ทำเองหาผลหารออกมาก่อนแล้วจึงทำการเปรียบเทียบแล้วก็เติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ ดู ข้างล่างตรงนี้ เติมตัวเลขแสดงจำนวน มี2ข้อ มี2ข้อนะคะ48หารด้วย6เขาเติมมา มากกว่า จำนวนใดหารด้วย6นะคะ เด็กๆเห็นตัวหารไหมลูก ตัวหารเท่ากันเลยนะคะตัวหารเท่ากันเลยแต่ว่า ตัวตั้งนะคะถ้าตัวตั้งมาก แปลว่าผลหารก็มาก ถ้าตัวตั้งน้อยแปลว่าผลหาร ก็น้อยนะคะ ข้อนี้ตัวตั้งคือ48ใช่ไหมมันมากกว่าแปลว่าในช่องนี้เราต้องเติมเลขอะไรลูก ตัวเลขที่น้อยกว่า48ถูกต้องไหมคะตัวเลขที่น้อยกว่า48ยกตัวอย่างเช่นครูพึ่งเติมเลข42ค่ะ ครูพึ่งเติม42คราวนี้ลองมาตรวจคำตอบนะคะ48หารด้วย6เท่ากับ842หารด้วย6เท่ากับ7เพราะฉะนั้นเครื่องหมายนี้ถูกต้องหรือยังลูกถูกต้องนะคะถูกต้องแล้วก็คือ8มากกว่า7นั่นเอง ข้อ2ให้เด็กๆเติมตัวเลขเองนะคะเติมตัวเลขเอง นี่ตัวตั้งเหมือนกันเลยคือ35นะคะคราวนี้ตัวหารครูเพิ่งบอกว่ายังไงตัวหารน้อยผลหารจะมากใช่ไหมคะตัวหารมากผลหารจะน้อย ลองเติมดูนะลูกนะ ต่อมาหน้า36นะคะหน้าที่36เติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงในช่องว่างนะคะมีอยู่4ข้อลูกง่ายๆเด็กๆทำเองนะคะทำเองเขียนลงไปในหนังสือได้เลยนะคะทำเองนะลูกนะ ต่อมาเด็กๆหยิบแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมานะคะลูกแล้วเปิดมาที่หน้า19นะคะแบบฝึกหัดที่ 6.8 ข้อ1เขาให้เติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงในช่องว่างนะคะ ดูตรงนี้เขาบอกอะไรนี่หาคำตอบโดยไม่ต้องคิดคำนวณ ยังไงนะคะเราไม่ต้องหาผลหารทำยังไง ข้อ1ครูเพิ่งบอกแล้วนะคะบอกว่า ถ้า ตัวหารเท่ากัน เห็นไหมลูกถ้าตัวหารเท่ากัน ตัวตั้ง ถ้าตัวตั้งมากผลหารก็มาก ถ้าตัวตั้งน้อยผลหารก็จะน้อยกว่า ตัวตั้งมากผลหารมากตัวตั้งน้อยผลหารน้อยเพราะฉะนั้นข้อนี้เติมเครื่องหมายอะไรลูก เติมเครื่องหมาย มากกว่าไงคะ ใช่ไหมล่ะ ก็ 14 มันมากกว่า 10 นี่ คราวนี้ลองมาตรวจคำตอบซิว่ามันจริงไหม 14 หารด้วย 2 เท่ากับเท่าไหร่ลูก 2 คูณอะไรได้ 14 ก็ 2 คูณ 7 นี่ 10 หารด้วย 2 เท่ากับเท่าไหร่ 2 คูณอะไรได้ 10 ก็คือ 5เพราะฉะนั้น 7 มันมากกว่า 5 ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเติมเครื่องหมายมากกว่าก็คือถูกต้องนั่นเอง นะคะ ยังไงไม่ต้องคิดคำนวณ ครูเพิ่งบอกว่ายังไง ดูอีกข้อหนึ่ง ข้อ 3 ครูเพิ่งบอกว่าถ้าตัวหาร อันนี้คือตัวหารเท่ากันนะคะ ตัวหารเท่ากัน ตัวตั้งมาก ผลหารมาก ตัวตั้งน้อย ผลหารน้อย นะคะ เด็กๆลองดูนะคะ เติมเครื่องหมายลงไปมากกว่าหรือน้อยกว่า ข้ออื่นทำเองนะลูกนะทำเอง ลองพิจารณาดู ถ้าไม่แน่ใจก็ทำไม หาคำตอบออกมา หาผลหารออกมา แล้วก็เติมเครื่องหมายนะคะ ดูข้อ 2 ลูก ข้อ 2 เติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงในช่องว่างนะคะ ข้อนี้เหมือนกันเลยนี่ หาคำตอบโดยไม่ต้องคิดคำนวณ ยังไงไม่ต้องคิดคำนวณยังไง ดูข้อที่ 1 ครูเพิ่งบอกแล้วนะคะ ครูเพิ่งบอกแล้วว่าถ้า ตัวตั้งเท่ากัน อันนี้คือตัวตั้งนะลูก ตัวตั้งเท่ากัน ใช่ไหมคะ ตัวหารยิ่งมาก ผลหารก็ยิ่งน้อย เห็นไหมคะ ตัวหารยิ่งมาก ผลหารยิ่งน้อย ข้อนี้เราต้องเติมเครื่องหมายอะไรนี่ เติมเครื่องหมายอะไรคะ ข้อ 1 เติมเครื่องหมาย มากกว่า มากกว่า เราลองมาตรวจคำตอบดู ลองหาคำตอบดูนะคะ 50 หารด้วย 6 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ก็คือ 6 คูณจำนวนใดได้ 50 6 คูณอะไรได้ 50 ลูก 6 คูณ 8 เป็น 48 ใช่ไหมคะ 48 เหลือเศษค่ะ 2 8 เศษ 2 ข้อนี้นะคะ ต่อมา 50 หารด้วย 8 นะคะ ก็คือ 8 คูณจำนวนใดได้ 50 8 คูณ 5 เป็น 48 เศษ 2 8 คูณ 6 นะคะ ไม่ใช่ 8 คูณ 5 8 คูณ 6 เอาใหม่ 8คูณ6เป็น48เศษ2เห็นไหมคะเครื่องหมาย มากกว่านะคะมากกว่า มากกว่าก็คือถูกต้องลูก8มากกว่า6แน่นอนนะคะ จำไว้ ว่า ตัวตั้งเท่ากันตัวตั้งเท่ากันนะคะตัวหารยิ่งมากผลหารก็ยิ่งน้อยนะคะ จำไว้นะ ข้อนี้ก็ทำเองนะลูกที่เหลือทำเองเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลองพิจารณาแบบที่ครูพึ่งบอกนะคะถ้าไม่แน่ใจจริงๆก็ทำไมหาคำตอบนั่นเอง ต่อมาดูหน้าที่20ลูก หน้าที่20ข้อที่3นะคะข้อที่3เติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงในช่องว่าง เขาบอกว่ายังไงสังเกตดีๆโจทย์ข้อนี้ไม่ต้องคำนวณ ไม่ต้องคำนวณอีกแล้วนะคะไม่ต้องคำนวณอีกแล้วให้พิจารณาจาก ตัวตั้ง นะคะหรือ ตัวหารนั่นเองเพื่อที่จะหา คำตอบมาว่าต้องเติมเครื่องหมายอะไรนะคะ ข้อ3ทำเองนะลูกทำเองหมดเลย1 2 3 4 5 6นะคะทำเอง ดูข้อที่4ซิ ข้อที่4เติมตัวเลขแสดงจำนวน สังเกตดีๆโจทย์ข้อนี้มีหลายคำตอบให้เลือกคำตอบเพียงจำนวนเดียว นะคะดูซิยังไงข้อ1เขาให้เราเติมตัวเลขใช่ไหมลูกลงในช่องว่างใช่ไหมคะ40หารด้วย5มากกว่านะคะมากกว่าจำนวนใดหารด้วย5ตัวหารเหมือนกันเลยลูกตัวหารเท่ากันเลยค่ะตัวหารเท่ากันเลยครูพึ่งบอกว่ายังไง ตัวตั้ง ยิ่งมาก ผลหารก็ยิ่งมากกว่านะคะเมื่อตัวหารเท่ากันนะคะตัวตั้งยิ่งมากกว่าผลหารก็ยิ่งมากกว่า ยังไงครูพึ่งข้อนี้ครูพึ่งเติมเลข ที่น้อยเราต้องเติมเลขที่น้อยกว่า40ถูกไหมลูกนะคะเติมเลขที่น้อยกว่า40ครูพึ่งเติม35ค่ะ เติม35คราวนี้ลองมาตรวจคำตอบซิว่า40หารด้วย5มันมากกว่า35หารด้วย5จริงหรือไม่นะคะ40หารด้วย5เท่ากับเท่าไหร่ลูก5คูณจำนวนใดได้40 5คูณ8เป็น40นะคะ35หารด้วย5 5คูณจำนวนใดได้35 5คูณ7เป็น35เห็นไหมคะเครื่องหมาย มากกว่า ก็คือถูกต้อง นะคะ ถูกต้อง ข้ออื่นลูกเด็กๆเติมตัวเลขเองนะคะ เติมเองทำมาเยอะแล้วนี่ทำมาต้องหลายข้อแล้ว ต้องเติมได้นะคะ ต้องเติมได้ 2 3 4 5 6 ทำเองนะลูกนะ งานของเราวันนี้ก็คือแบบฝึกหัดที่ 6.8 นะคะ ในหน้าที่ 19 และ 20 จำนวน 2 หน้าด้วยกันนะคะทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูพึ่งนะคะ
สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอยู่บ้านอ่านหนังสือทบทวนบทเรียน แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ